พระอิสิทาสีเถรีเคยสั่งสมบารมีมาแล้วในอดีตหลายชาติ เคยเกิดเป็นผู้ชายในภพก่อนๆและสร้างกุศลไว้มาก ในชาติหนึ่ง ก่อนชาตินี้เจ็ดชาติ ได้ประพฤติผิดในกาม คือเป็นชู้กับภรรยาของผู้อื่น จึงต้องรับผลกรรมหนัก ตายแล้วไปตกนรกถูกเผาไหม้อยู่เป็นเวลานานหลายร้อยปี เมื่อพ้นจากนรกแล้วก็ยังต้องเวียนว่ายในกำเนิดที่ต่ำ ได้แก่ เกิดเป็นวานร ถูกจ่าฝูงกัดทำลายอวัยวะเพศ เกิดเป็นแพะตาบอด เป็นง่อย ป่วยด้วยโรคร้าย เกิดเป็นโค ถูกตอน ถูกใช้งานหนักจนตาบอด เกิดเป็นกระเทย ไม่มีเพศ เป็นบุตรของทาสี เกิดเป็นหญิงในตระกูลช่างทำเกวียนที่ยากจน มีหนี้สินมาก ในชาตินั้น นางถูกเจ้าหนี้ยึดทรัพย์ และถูกฉุดออกจากเรือน ต่อมานายคิริธาตลูกชายนายกองเกวียน รับไปเป็นภริยาทั้งที่เขามีภริยาหลวงอยู่แล้ว นางเกิดริษยาจึงทำให้สามีกับภริยาหลวงแตกแยก กรรมข้อนี้เองเป็นเหตุให้ในชาติต่อๆมา นางถูกสามีทอดทิ้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในพุทธกาลนี้นางได้เกิดเป็นบุตรสาวของเศรษฐีใหญ่ในกรุงอุเชนี มีชื่อว่าอิสิทาสี เป็นหญิงงาม มีชาติตระกูลและศีลาจารวัตรสมบูรณ์ เมื่อเติบโต บิดามารดายกให้แต่งงานกับบุตรเศรษฐีผู้มีฐานะทัดเทียมกัน นางปรนนิบัติสามีอย่างดีที่สุด ดุจเทวดา ทั้งขยัน อ่อนน้อม มีศีล ไม่บกพร่องในหน้าที่ใด ๆ แต่สามีกลับเกิดความเบื่อหน่าย และขับไล่นางออกจากเรือนโดยไม่บอกเหตุผล ต่อมาบิดามารดายกนางให้สามีคนที่สองและคนที่สามแต่เพราะวิบากกรรมเก่าที่ยังไม่สิ้น สามีทุกคนต่างพากันทอดทิ้งนาง แม้แต่นักบวชนอกศาสนาผู้สละเรือนเที่ยวขอทานที่บิดานำมาให้เป็นสามี ก็ยังอยู่กับนางได้เพียงครึ่งเดือนแล้วจากไป โดยบอกว่าไม่อาจอยู่ร่วมกับนางได้ เมื่อถูกทอดทิ้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า นางจึงเกิดความสลดใจ คิดว่าชีวิตฆราวาสไม่มีที่พึ่ง จึงตั้งใจจะบวช วันหนึ่ง พระชินทัตตาเถรีได้มาโปรดที่บ้าน บิดามารดาเห็นความตั้งใจจริงของนาง จึงอนุญาตให้นางบวช พระอิสิทาสีบวชแล้วเจริญวิปัสสนาอย่างจริงจัง เพียงเจ็ดวันก็บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยวิชาสามและปฏิสัมภิทาสี่ วันหนึ่ง พระอิสิทาสีเถรีออกบิณฑบาตในกรุงปาตลีบุตร แล้วนั่งพักใกล้แม่น้ำคงคา พระโพธิเถรีซึ่งเป็นสหายได้ถามถึงเหตุที่นางบวชทั้งที่ยังสาวและงดงาม พระอิสิทาสีเถรีจึงเล่าชีวิตทั้งหมดตั้งแต่อดีตชาติ กรรมที่ทำไว้และผลกรรมที่ได้รับ โดยกล่าวเป็นคาถาเพื่อแสดงให้เห็นว่า กรรมย่อมให้ผลตรงตามเหตุ การประพฤติผิดในกามเป็นเหตุแห่งทุกข์ยาวนาน เมื่อกรรมสิ้นสุดด้วยการบรรลุพระอรหัตผลแล้ว ทุกข์อื่นย่อมไม่มีอีก เรื่องนี้จึงเป็นตัวอย่างสำคัญที่แสดงอำนาจของกรรม และคุณค่าของการออกบวชเพื่อดับทุกข์โดยสิ้นเชิง